รื่องที่สองของเราชื่อเรื่องคำสารภาพ
ครับ
โอ้ มาเยอะมาเยอะ มาเยอะมาเยอะ เน็ตเจมเน็ตเจม
อ่า
ไม่ต้องอ๋อเน็ตเจมเน็ตเจม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เน็ตเจมเน็ตเจม ไม่ได้ฟังแล้ววันนี้ไม่ได้รู้แล้วโอเค
ขอบคุณครับ
เน็ตเจมครับ มาลองแนะนำตัวแล้วเนาะ อ๋อ แนะนำนิดนึงก็ได้อะแนะนำตัวแล้วก็รับบทเป็นใครครับ
ครับผมเชิญที่คุณเน็ตก่อนเลยครับ
อ่ะโอเคครับ
คุณเน็ตก่อนคุณเน็ตก่อน
ครับผมก็สวัสดีครับเนสศิรภพครับในเรื่องรับบทเป็นไม้ครับ ครับผม
ครับ โอเคนะ <laughs> ครับส่วนผมเจมส์สุวัฒน์มงคลครับผมในเรื่องรับบทเป็นวินครับผม
ไม้วินไม้วิน
ครับ
ไม้วินคำสารภาพเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เรื่องราวอะครับก็คือจริงๆไม้กับวินคบกัน3 ปีแล้วครับ ใช่
ไม้
ไม้วิน
เดี๋
ไม้วินครับไม้กับวินครับพี่
ยว ไม้กับวินคบกัน3 ปีแล้วแล้วเน้นกับเจมส์ล่ะ
เนทกับเจมส์เรารู้จักกัน3 ปีเนาะ
สาม
3 ปี 4 ปีจะ 4 ปีแล้วครับผมเรารู้จักกัน4
จะ 4 ปีแล้ว
ปี
ใช่
ก็เพราะว่าเขาเอาบทของคุณมาเขียนหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับผมก็คือ ด้วยความที่ไม้เป็นอะไรนะ
ฮะ
ไม้ก็คือ
อ๋อคือส่วนตัวไม้เป็นเหมือนกับว่าคือคบกับวินแล้วก็เหมือนกับอยากจะสารภาพกับครอบครัวครับผม
อ๋อจะพาไปเปิดตัว
ใช่ครับผมก็คือจะเซอร์ไพรส์ที่บ้านก็เลยพากลับไปที่จังหวัดจันทบุรีครับผม
อ๋อถ่ายทำกันที่จันทบุรี
ใช่ครับผม
พากลับไปที่บ้านพาไปให้คนในครอบครัวรู้จักว่าเราเนี่ยคบกันมาแล้ว3 ปีแล้วยังไงต่อฮะ
ครับผมก็ ด้วยความที่เหมือนกับอันนี้ก็เหมือนกับแบบว่าวินก็มันจะมีอีกภารกิจหนึ่งครับผมที่ตัววินเองก็ต้องช่วยทางครอบครัวของไม้ด้วย
อุ้ย
ใช่
ช่วยอะไรอ่ะ
ต้องไปรอดูในเรื่องคำสารภาพครับ
เอ้าเขาจะพาคุณไปเปิดตัวคุณกลับเข้าไปกลมกลืนช่วยครอบครัวเขาอีก
แบบมันเหมือนกับแบบเป็นเหตุสุขวินะสุ
สุวิสัย
สุวิสัยสุวิสัย
วิสัยสุวิสัยใช่ครับ
ถ้าสุวิสัยไม่ใช่นะครับเอาสุวิสัยก็พอ
ได้ครับผม ได้ครับ
เฮ้ยน่าสนใจและจริงๆในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีที่เที่ยวน่าสนใจเยอะมาก
ใช่ครับ
จริงๆจันทบุรีมีทะเลด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
แล้วมันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมกับพี่เน็ตชอบกินมาก
คือทุเรียนเหรอ
นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่จริงๆอ่ะส่วนตัวคือเจมไม่ค่อยชอบกินใช่ไหมครับแต่แบบพอไปลองที่จันทร์อ่ะคือเปลี่ยนใจเลย
คืออะไรครับ
ต้องรอดูครับ <laughs> ต้องรอดูไม่จริงๆครับมันเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่พวกเจไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยใช่ครับ
คือคุณจะไม่บอกอะไรเลยใช่ไหม แล้ว อาหารถิ่นหรือว่าเมนูพระรองที่คุณได้ทานคืออะไร
ก็มีแกงมัสมั่นทุเรียนครับผม
แกงมัสมั่นทุเรียน
ใช่ครับ
ว้าว เป็นยังไงอะรสชาติพี่ยังไม่เคยกินเลยในชีวิต
จะบอกอ่ะคุณพูดนะ
อ่ะเอาผมใช่ไหมโอเคครับ ก็เหมือนกับแบบว่าคือถ้าเป็นแกงมัสมั่นตามปกติเขาจะใช้แบบเป็นมันใช่ไหมครับใช่ครับแต่ว่าเนี่ยเขาจะเอามันออกไปแล้วก็เอาเป็นไอ้ทุเรียนเข้ามาแทน
หรอ
ใช่
หุ้ยแต่ทุเรียนพอมันลงไปต้มอ่ะมันก็จะแบบมีความยุ่ยๆมันก็จะนุ่มๆ
มันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นครับเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนมันสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
โหชาวจีนนี่น่าชอบหนักเลย
ต้องลองกินดูต้องลองกินดู
เมนูนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากทั้งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็อาหาร
ใช่
คุณสองคนประทับใจอะไรในเรื่องคำสารภาพครับ
ก็จริงๆประทับใจ อาหารเลยครับผมแล้วก็ไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำอย่างเช่นไปเดินตลาดแล้วก็ กินของบางอย่างที่น้องเจมส์พูดครับผมว่าแบบมันอร่อยมากแล้วก็อยากให้ไปลองชิมครับผม
ผมเห็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ากินมากคือยำมังคุดกุ้งสดโหน่ากินมากแค่คำว่ามังคุดกุ้งสดนี่ก็คือแบบอยากลองแล้วอ่ะคุณได้กินไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวปากแล้ว
อร่อยไหม
ต้องลองไปชิมกันครับผม <laughs> ทุกอย่างผมอยากให้ทุกคนได้ไปจังหวัดจันทบุรีครับผมเพราะว่า
ใช่ครับผม
แต่จะบอกว่าวันนี้คุณพ่อมาด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับนี่ฮะคุณพ่อ
ไหนครับ อ๋อ
ใช่
คือ
เล่นเก่งมากคุณพ่อสวัสดีครับ
พ่อดีครับ
อ๋อ คุณพ่อก็เลยต้องติดตามซีรีส์วาย
นี่ครับ
ผมเข้าใจแล้วครับโอ้โถ ขออภัยด้วยนะครับคุณพ่อ <laughs> ใช่ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าแต่ละเมนูนี่ถือว่าน่ากินมากๆมาที่ผู้จัดของเราครับคุณปั้นครับ ถามนิดนึงครับในตอนคำสารภาพนี้ได้สอดแทรกเนื้อหาอะไรลงไป สถานที่ท่องเที่ยวเองก็ดีหรือว่าเรื่องของอาหารถิ่นครับ
ก็อย่างที่รู้นะครับว่าจันทบุรีเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องทะเลเรื่องอะไรนะฮะแต่ว่าสิ่งที่คนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยคือ
ฮะ
เรื่องอาหารนะฮะในเรื่องนี้เนี่ยเราก็สนับสนุนนะครับแล้วก็ชูในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร
ครับ
ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างที่บอกนะว่าบางเมนูเนี่ยเรายังไม่เคยกินเลย
กรุงเทพไม่มี
เอาทุเรียนไปทำของคาวอย่างเงี้ย
ใช่
คือกินแล้วเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยอูมามิเลยอะแบบเฮ้ยดี
เออ
อานิยาโมโตะ
เออเออเออ
อายิโนโมโตะ
เออ
นะครับแล้วก็แบบคือรสชาติมันดีมากไม่ว่าจะเป็นมังคุดหรืออะไรเฮ้ย
เออ เออ
ทำไมเขาสามารถเอาของพวกนี้เนี่ยมาปรุงมาใส่กับของคาวแล้วมันทำให้มันอร่อยได้มากขนาดนี้
ครับ เออ
เราก็เลยอยากนำพวกนี้นะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ทั้งคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกได้เห็นว่าเฮ้ยผลไม้ของเราอ่ะมันดียังไง
นะครับ น่าสนใจนี่ถือว่าขึ้นชื่อมากแล้วการเสนอการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเลยครับสอดแทรกเข้าไปยังไงครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ความยั่งยืนนะครับเราเริ่มต้นจากอาหารเลยเรานำสิ่งที่เกิดขึ้นจากท้องถิ่นนะฮะไม่ว่าเนี่ยฮะสวนชาวบ้านเล็กๆนะเราทำให้การเกิดการกระจายรายได้ให้กับชุมชน
ครับ
นะครับทำให้เขาสร้างตัวเองได้นะครับแล้วก็กลับเข้ามาของความยั่งยืนของอาหารไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมการทำอาหารการเพิ่ม value ต่างๆนะครับให้กับอาหารแปรรูปนะครับไม่ว่าจะไปเอาไปอบหรือเอาไปทำอะไรถนอมอาหาร
ครับ ฮะ เอาไว้นี่ดีมาก
นะครับทำให้ มันเกิดการสูญเสียของอาหารเนี่ยน้อยลง
ถูกแล้วก็ส่งออกได้อีกด้วย
ใช่ครับ
นะครับจริงๆแล้วทุเรียนในประเทศไทยเนี่ยมันดังมากอยู่แล้วผมว่าการนำเสนอมังคุดก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ
ครับ
เพราะทุกวันนี้ส่งออกทุเรียนเนี่ยก็แทบจะไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว
ครับ
แต่มังคุดเนี่ยบางทีต่างประเทศอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก
ใช่
นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ